มาแล้ว หนึ่งพัน บาทกับค่างวดออนิวเชฟนี่กับโตโน่ไม่ต้องห่วง เดือนละพันจัดไปครับวัยรุ่นครับ อยากมีรถใช้ต้องมาหาผมที่โตโน่รถบ้านพระรามสองครับ หนึ่งพัน บาทได้แล้วก็บะออนิวเชฟนะครับเรื่องเงินดาวไม่ต้องพูดลูกค้า ตัวนี้ open cab นะเกียร์ manual นะเบาะ Recaro คู่หน้าโอ้สวยๆเท่ๆหน่อยนะ ลูกค้าครับเดือนละ หนึ่งพัน บาทค่าตัวแค่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะย้ำเลยว่า สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เดือนละ หนึ่งพัน ไปครับ เครื่อง สองจุดห้า Duramax นะ ดีเซลครับ กับออนิวเชฟ หนึ่งพัน บาทจัดไปวัยรุ่น
Get up on the floor, dancing all night long. Get up on the floor, dancing to the break of dawn. Get up on the floor, dancing to the break of dawn. Get up on the floor, dancing.